ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ วันจันทร์ จริงๆแล้ววันนี้เราเช็คเอาท์จากร้อยเอ็ดแล้ว เราจะไปวัดถ้ำโสดานะคะ ที่มีน้ำตกอยู่บนเขาลงมา จริงๆมันก็เป็นทางเดียวไป เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยววัดถ้ำโสดากันนะคะ ระยะทางก็ประมาณ 93 จากร้อยเอ็ดนะคะ จากร้อยเอ็ดไปที่วัดถ้ำโสดา 93 กิโลนะ ตอนนี้ก็ 60 กว่าแล้ว 60 เหลือ 60 โอเคอ้าว อีก8 800 เมตรนะคะ อีก 800 เมตร จริงๆ ซอยนี้ก็ can go อ่ะอู้ good idea อีกประมาณ 800 เมตรถึงวัดแล้วนะคะอู้สวยงามค่ะ นะคะ ก็เข้าหมู่บ้านนี้แล้ว เรามาถูกนะคะ พยายามเปิด GPS นะคะบางทีมันก็พาเข้ามุดถนนดินขรุขระบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณท่านผู้ชมก็เปิด GPS ตามถนัดหรือบางคนไม่เคยทำก็ถามเอาแต่ถามมันจะเหนื่อยนะจอดหลายครั้ง อันนี้เราไม่จอดเลยเราเปิด GPS ทางค่อนข้างดีนะคะ ทางที่จะไปวัด ลุงวัดน้ำตกถ้ำโสดานะคะ ก็ประมาณกี่ร้อยเมตรนะยังไม่ได้อ่านมาเรารีวิวกลุ่มนั้นก็จะเป็น influ farmer is mushroom เขาชอบถ่ายเห็ดกันโอ้ยเขามีคนติดตามเยอะใน YouTube เขาบอกนะ เห็นแล้วน้ำตกเห็นแล้วนะคะ นี่เรามาช่วงหน้าฝนก็จะดีอย่างหนึ่งแต่วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสก่อนกลับขอนแก่น แต่ทางไม่ใช่ทางผ่าน ระหว่างที่กลับขอนแก่นนะ เหมือนเราย้อนไปย้อนมาแต่เราก็ไม่รีบค่ะโอเคเดี๋ยวไปเลยน้ำตกเริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะอันนี้ก็น้ำอู้สวยจังนี่น้ำจากภูเขานะคะก็จะตกลงมาอย่างนี้ค่ะ มาเที่ยวเลยไม่ผิดหวังค่ะไหลย้อยเลยตอนแรกว่าจะไปดูน้ำย้อย แต่อันนี้น้ำตกจากภูเขาดูสิคะน้ำตกจากภูเขานะคะ ไม่ใช่น้ำระบายนะคะ สวยงามมากเลยนี่ค่ะน้ำออกจากหินนะคะสวยงามมากนะคะใกล้ใกล้จะถึงตรงนั้นแล้วค่ะโอ้
น้ำตกโซดาจ้าทุกคน น้ำเริ่มมาแล้ว น้ำเริ่มมาแล้วจ้า
อืมอืมหินสวย สวยงามค่ะ มากเลย เนี่ยค่ะ จุดแรกคือน้ำตก อันนี้ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะมีน้ำตกจาก บนภูเขาสันเขาอย่างเงี้ย สวยงามกลุ่มนักท่องเที่ยวหลายคนก็เดินไปก่อน คุณลุงแกก็เดินได้นะ ใช้ไม้ ไต่ แฟนก็จะเดินได้ ทางไม่ถึงกับว่า ยากนะคะ เดินได้ธรรมชาติล้วนๆเลย น้ำตกถ้ำโสดานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด ลองดูใน Google นะคะ อันนี้เหมือนพระนอนเลย ดูดีๆนะ ตรงนี้หินตรงนี้เหมือนพระนอนไหม แล้วก็มี หัวพระเหมือนเลยเหมือนพระพุทธรูป จริงๆแต่งตรงนี้เป็นพระนอนได้เลย แต่มันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมคะ ระหว่างทางเดิน น้ำจะตกมาอย่างนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ โอ้ยชื่นใจแล้วแค่นี้ ชื่นใจแล้วนะคะ เพราะว่า นึกว่าจะมาไม่ถึง ระหว่างวัดมหาธาตุเจดีย์ มหา จากนู่นมานี่ก็18 กิโล แล้วเราก็มาเที่ยวถ้ำโสดาต่อเลย นักท่องเที่ยวที่มาไม่ต้อง เทิร์นกลับมาเลยลงมา จาก วัด เจดีย์ชัยมงคล คุณตรงมาเลย18 กิโล นะคะก็จะเห็น แบบนี้ อ้าว ใกล้ถึงละ นะคะที่ใกล้ๆคือจุดที่เราจะไปดู น้ำตกนะคะ โอเคค่ะ ไปเรื่อยๆนี่ค่ะ มาถึงแล้ว นี่คือวัดถ้ำโสดานะคะ มาแล้วต้องมาให้ถึงนะคะ อันนี้เรามาช่วงฤดู เข้าฤดูฝนก็ฝนมาแล้ว1 เดือน กรกฎานะคะ มาวันนี้ก็คือวันที่ น่าจะเป็นวันที่7 กรกฎานะคะ7 กรกฎานะคะวันนี้ 2568โอ้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะตกมาจากสันเขา คือตรงนี้เป็น signature ของวัดถ้ำโสดานะคะ ก็ให้ระมัดระวังเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหวเลย นะคะ แล้วก็ลงไปก็เป็นเจดีย์หิน สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะตรงนี้เลย สวยงามมากค่ะ ก็จะมีคนยืนถ่ายรูปเยอะ นะคะเดี๋ยว
สวยมากเลยค่ะ คุณริชาร์ดขึ้นไปแล้วนะคะ วัดนี้สวยงาม มาไม่ผิดหวังเห็นไหมคะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ระวังนะคะ ระวังเด็กเล็ก เพราะว่าตรงนี้สูงพอสมควร ก็จะเป็นธรรมชาติเลยหลวงพ่อท่านก็ทำไว้ให้ บันไดขึ้นไปนะ บันไดขึ้นไปเลยค่ะ ต้องระวังเพราะมันลื่น นะคะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามนะคะ โอ้ สมแล้วที่เราอยากมากัน สวย เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ ก็สวยมากคุณริชาร์ด say hello
Hello.
Wonderful
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมเห็นวิว
Nice, สวัสดี
เห็นวิวไหมคะวิวสวยมาก วิวจาก ตรงที่เราจะต้องนั่งสักการะเนี่ยจะมองเห็นวัดมหาชัยเจดีย์เลยนะคะ ก็มาเลยนะคะ มาช่วงกรกฎาสิงหาน้ำยิ่งเยอะนะคะ สวยงามมากเนี่ยก็เห็น คนก็ เยอะพอสมควร วันนี้วันจันทร์ก็มีน้อย ก็ไม่ค่อยมีคนเข้าเฟรมออกมา นี่ค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะอ่ะ สวยงามค่ะเดี๋ยวเราจะขยับไปนิดนึงนะคะ ภาพมันตกใช่ไหมคะ แล้วก็วิวนะคะวิวสวยๆเดี๋ยวจะซูมวิวให้ดูนี่ค่ะ มาเลยค่ะ ช่วงนี้น้ำเยอะ น้ำตกมาจากภูเขาเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ น้ำตกถ้ำโสดานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้ตรงนั้น แล้วก็ใครจะทำสังฆทานก็ตรงนั้น ก็มีพระพุทธรูป แล้วก็มีกุฏิ แล้วก็มีน้ำนะคะมาเรื่อยๆ เย็นค่ะ ตรงนี้เย็นมากค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายทำแค่นี้ก่อน จะพูด300 ครั้งค่ะ มาช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาน้ำจะเยอะไม่ค่อยเยอะพอสมควร ข้างบน มันก็จะมีเขาตรงนี้ล้อม สวยงาม ไม่ตกนะคะสวยงาม ไม่ใช่เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Travel to Camping to with madame Nok ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นะคะ จะเห็นเป็น น้ำตกแบบม่านลงมายาวเลยนะ วันนี้ได้บุญมากเลย ได้คุยกับหลวงปู่ ที่ปฏิบัติที่นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นไปน้ำธรรมชาติ มีทั้งปีเลยค่ะ สวยงามนะคะ ดิฉันขอจบทริป วัดถ้ำโสดาณ เวลานี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ และตรงนี้นะคะ พระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าใครอยากพัก คือแบบว่ามีเต็นท์อะมาพัก ก็พักได้ตรงลานตรงนี้เลย สามารถนอนได้เลยนะคะ ก็ลองติดต่อพระอาจารย์ดูนะคะว่า จะยังไงแบบไหนนะคะ ท่านเป็นเจ้า อาวาสอยู่ที่นี่องค์เดียวนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ กับวัดถ้ำโสดานะคะ ทอล์กเลย
Don't know what to say. Oh, spectacular. We have been blessed with a waterfall, no dry, wonderful, nice monk, talk to Nok. It's a very wonderful place. Most monks too important to talk.
Yeah.
Here they talk to people polite.
Yeah.
I very much appreciate these people. I appreciate this place. It's beautiful.
Yeah. Yeah. โอเค สวยงามมากเลย อือฮึ ไม่ต้องไปไกลแล้วก็ไม่ลำบากมาก ทางเข้ามาสะดวกสบายนะคะ วัดถ้ำโส